แอบรักแก้มนวลน้องนางเนื้อแน่นให้พี่เป็นแฟน คงแสนสุขใจ
น้องนุ่นมาแล้ว
คิดก่อนนะ
พระเอกคนนี้บ้านบารมี นี่ดีเชื่อได้ ที่เจ้าจับจองเจ้าของหัวใจ สุขสดใส ช่างงามล้ำค่า
อยากเปิดใจ รักพี่สักครั้งถ้าหากพี่ยังไม่มีคู่ครองแอบส่งสายตา เมื่อเวลาจ้องแค่เพียงแอบมอง
ขอเสียงดังๆอีกครั้ง
มันต้องไม่ต่อ
คนกรี๊ดใหญ่เลยตอนนี้เอา
พระเอกคนนี้ คารมฉันดี ไม่ธรรมดา อีกใจก็กลัวอีกใจก็กล้า บุพเพนำพาสองเรา สัมพันธ์
โอ้บทสวีทคนตบมือเพียบ
น้อ งเอ๋ยฟังพี่เฉลยไม่เคยรักใคร
จริงนะ
เจ้าเป็นคนเดียวที่พี่มอบให้
ไม่เชื่อหรอก
แม้ตัวอยู่ไกลแต่ใจใกล้ กัน ให้พี่ได้หอมได้ดมได้ดอมสุขใจทุกวันสองเราสุขสมรื่นรมสุขสันต์จะไม่มีวันให้น้องช้ำชอบ
โอ้ยฉากนี้โอ้โห FC กรี๊ดใหญ่เลยท่านผู้ชม
อยากเปิดใจรักพี่รุ่งฟ้า ขออยู่บ้านบารมีเรื่อยไป เป็นพรหมลิขิตไม่คิดมีใคร ถ้าพี่มีใจ น้องไม่ลวงหลอ
เจ้า
ก
จะสุขสมพี่ขอให้ชื่นชมไม่มีช้ำชอบ
จริงนะ
พี่พูดเรื่องจริงไม่มีปลิ้นปลอกพี่แค่อยากบอกรักนุ่นหมดใจ
นี่คือพระเอกสกุลหุ่นดาราและนางเอกขวัญใจมหาชนค่ะ
ไม่ต้องเลย
วันนี้เปลี่ยนคู่ใหม่ขอเสียงอีกครั้งจ้าเอาแล้ว
อยากเปิดใจ รักพี่รุ่งฟ้า ขออยู่บ้านบารมีเรื่อยไป เป็นพรหมลิขิตไม่คิดมีใคร ถ้าพี่เปิดใจ น้องไม่ลวงหลอก
เจ้า จะ สุขสมพี่ขอให้ชื่นชม ไม่มีช้ำชอบ
เดี๋ยวเธอ
พี่พูดเรื่องจริงไม่มีปลิ้นปลอกพี่แค่อยากบอกรักนุ่นหมดใจ
เธอ
นั่งก่อนนะจ๊ะ
โห
และพบกับดาวตลกน้องเติ้ลโนอและคุณสีฟ้าค่ะ
เดี๋ยวพี่มานะ
จ้า วันนี้ใส่ชุดเพชรซะด้วย
เหรอ ต้องใส่แล้ว
ทำไมอ่ะ
หัวหน้าบอกจะเพิ่มตังค์ให้ 50 บาท
ท่านผู้ชมภาพมันอาจจะมีหลุดเฟรมบ้างนะครับเพราะผมต้องถ่ายภาพ
หมดเลย
ตอนแรกมาดูสถานที่ก็ไม่คิดว่าคนจะเยอะขนาดนี้อันดับแรกเลยครับพูดจาใดไม่สุภาพต้องขอกราบขมาอภัยถ้าเกิดว่าท่านที่ยืนอยู่เมื่อยอยากหาที่นั่งต้นไม้เรายังว่างนะ
นิ่งด้วยนะครับ
เอ้ย
ปีนขึ้นไปรอก่อนได้บนยอดแล้วก็ขอบคุณสำหรับแฟนๆที่มากันจากหลายสถานที่ทั้งรู้จักก็ดีไม่รู้จักก็ดีมานั่งกันเยอะขนาดนี้ไม่มีบ้านอยู่กันแล้วครับ
เขามาดูลิเก
ดีแล้วล่ะแหมตั้งแต่ว่าเรามีชื่อมีเสียงไปชีวิตยากขึ้น
ทำไมคะ
ตอนกูไม่ดังกูหนีไฟแนนซ์ได้ 6-7 เดือน
แล้วพอดัง
ตามกูยันบ้าน
คนรู้จักเยอะ
ตอนนี้สโลแกนกูมีสโลแกนแล้ว
สโลแกนว่า
ความดังไม่คงที่แต่นี่กูคงเดิม
แท้
มีชื่อเสียงแต่ไม่ค่อยมีทรัพย์สินเท่าไหร่
ทำไมคะ
เราเกี่ยวกันบ้างดีกว่า
ได้เลยค่ะ
วันนี้ขอบคุณในด้อมที่มาด้วย ตอนนี้ด้อมมองๆตรงไหนก็ไม่รู้ เมื่อกี้เห็นนางเอกพระเอกเขาเกี่ยวกันไหม
เห็นสิคะ
โอ้โห นี่ใครก็ช่างสรรหาเอาเสื่อมาติดให้มึงในแนท
รางวัล
ฮะ
รางวัล
ไม่หาว่ามันผ้าปูไอ้นี่เลยผ้าทำครัวเลยอะ
ขอบคุณรางวัลนะครับจากทุกคนด้วยนะครับ
ครับผมขอบคุณมากครับตอนติดมึงอะสวยดีตอนแก่เดี๋ยวตาเหลือกมึงอะ
ไม่ใช่นี่คือที่ได้รางวัลเยอะเนี่ยรู้ไหมเอาตังค์ไปทำอะไร
ทำอะไรอะ
เอาไปขอนุ่นมาอยู่ด้วย
อุ๊ย
จริงเหรอ
จริงครับ
อุ้ยไม่พอหรอก ต้อง 4-5 หมื่น ล้าน
สวัสดีแม่นันด้วยนะครับ
ขอบคุณมากครับมาเรื่อยๆเลยครับมาเรื่อยๆเลยครับ มาได้โอ้ขอบคุณมากนะ
ขอบคุณเจ้าของรางวัลน้ำใจทุกท่านนะคะ
เติ้ลเนี่ยเป็นพ่อป่าเลยเหรอ
ตอนนี้แฟนคลับไปมอบ
ขอบคุณเดี๋ยว กูเคลียร์ก่อน พี่ขอบคุณมากนะพี่ที่ให้ผมทำไม ที่นี่ไม่มีพระอยู่พระผมเห็นผมโดนจับวะเนี่ย นึกว่าพี่เขาไปขโมยวัดไหนมาให้ขอบคุณมากครับโอ้ยขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับขอบคุณ
FC ไปมอบรางวัลเพียบเลยครับ
นะแม่นะแม่น้อง โอ้ขอบคุณมากครับ เห็นไหม ด้อมคนอื่นอาจจะเป็นบุพเพสันนิวาส ด้อมกูมาเจอกันเพราะวิบากกรรมล้วนๆขอบคุณมากนะครับ
แบ่งมามั่งนะเลกับตะวัน
ขอบคุณนะครับ
เพราะ พอดีว่าในด้อมไม่ค่อยคุยกัน
ตอนนี้ FC ก็เอาพวงมาลัยไปให้นะครับ
ก็เลยพูดว่าเหมือนสถานปฏิบัติธรรม
มาลัย
เขาก็เลยทำมาให้
ก็ นี่น้อง
มึงคิดดูขนาดงานนี้เพิ่งเจอกันไม่เท่าไหร่ยังมีพระป่า
ช่วงนี้คนเอามาให้เยอะโอ้นี่นะครับพระเอกก็ได้เยอะนะครับ
กูงานหน้าไม่ซื้อโบสถ์ให้กูเลย อ่ะไหนๆก็
นรกเข้าไปครึ่งขาแล้วนะมึงเนี่ยเอากระแป๋งผ้าป่าเข้ามา
วันนี้พระเอกผู้พี่นะครับมาเกี่ยว
ให้รางวัลมาแล้วนะเพราะฉะนั้นก็เดี๋ยวจะให้พรรับบุญรับพรนะครับพนมมือพร้อมกันนะ
เดี๋ยวก่อน พี่ฟ้ากับน้องเติ้ลรับรางวัล
โอ้ยขอบคุณมากครับ
รับรางวัลก่อนค่ะรับรางวัลก่อนนะคะ
ขอบคุณมากครับ
ขอเวลารับรางวัลสักครู่นะคะ
ครับ ป้าอ๋อป้าน้องป้าผมขอบคุณมากครับ ขอบคุณแม่ฝากด้วยนะครับอันนี้ก็มีน้ำใจแม่น้ำหนึ่งอุตส่าห์ ให้ปี่พาทย์เรามาใส่ข้อมือ
มาลัย
ปีเสีย
ปีเสีย
ของทีม
ปีเสียปีเสีย
นักแสดงก็ได้นะครับน้องคนนี้เล่นตลกดีนะครับ
ขอโทษจ้ะ ขอบคุณมากนะครับ
เล่นสนุกดี
ทำไมพระเอกยาวเป็นหางว่าวกูสั้นไปหางหมาเลยวะ
น้องเติ้ลนะ จำชื่อแล้วน้องเติ้ลนะฮะแกเล่นตลกดีมากเลยครับ
อ่ะไหนๆก็เอาปากกูล้มแล้ว
ดูแล้วหัวเราะขำกากเลยเวลาปล่อยมุกอะ
ไอ้เติ้ลกูไม่หานะกระแป๋งผ้าป่ามึงเนี่ย
อ่ะ ไห นๆก็ให้พระป่ามาแล้วเพราะฉะนั้นรับศีลรับพรนะครับพนมมือพร้อมกันนะครับเดี๋ยวว่าตามนะครับ ด้วยอำนาจพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์สัตว์ปีกทั้งหลายถ้าไม่อยากเวียนว่ายตายเกิดถอดลัดลวกกดหลงออกแล้วก็ปล่อยวางนะด้วยอำนาจพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ขอบุญบันดาลให้กับสัตว์ปีกทั้งหลายด้วยเถิดสา
สาธุ
นี่คนอย่างเขาต้องเจอคนอย่างกูเนี่ยนะครับอันนี้เดี๋ยววางไว้ตรงนี้ใครจะทำทำได้นะเดี๋ยวเราลงไปแจกให้ลิเกลงไปแจกไหม อ่ะแล้ว
ถวายวัดไหนก็บอกนะลูกเติ้ล
วัดฟอร์ดกับแมนยูคืนนี้เจอแน่ เยอะขนาดนี้กะหรี่ไม่เหงาพวกเราเว้ย กะหรี่ปั๊บสระบุรีไง เรามาเกี่ยวกันดีกว่า
ได้สิคะ
พี่รู้ว่าพี่จะมาเกี่ยวกับเธอเนี่ยพี่แต่งเพลงไว้
ไอ้ อุ้ย
ขนมกู หา
ตาย
ขี้ขโมย
ขี้หวงซะอีก นี่เอา
อย่า
กราบเรียน FC ผมต้องใส่เสียง
ขาย
เดี๋ยว
เข้าไปนะครับเพื่อไม่ให้มันซ้ำกับคลิป
พี่ร้องเพลงให้ฟัง
ได้ค่ะ
เป็นเพลงเพราะๆที่พี่แต่งมาเพื่อ
คนอื่นนะครับขออภัย
พี่คะ
เธอเลย
ที่มีเสียงแทรกนะครับ
ขอย้ายฝั่งกูไม่ถนัดเดี๋ยวคนดูข้างนี้เขามองไม่เห็นหนู
ครับ ไม่ทันฟังนี้ เหรอ
ค่ะ
รูปร่างไม่น่าเลือกได้มึงอะ อันนี้พี่จะร้องตั้งใจฟังนะ
แต่งให้หนูโดยเฉพาะเลยเหรอคะ
พร้อมนะยิ้มหวานๆบุรพารัสมิงพระพุทธคุณังบุรพารัสมิงพระธรรมเมตังบุรพารัสมิงพระสังฆานังทุกขโลพระ
ค่ะ ว้าย
ทำไมอ่ะ
เพลงอะไรอย่าฟังแล้วกูอยากจะเดินจงกรมเหลือเกิน
นี่เธอ
สวยๆอย่างกูมึงแต่งเพลงได้แค่นี้เหรอ
ก็ เธอทูลบูชาไง
ไม่เอา
นี่เธอทาขอบปากหรือทาขอบตูดทำไมเลยปากมาอย่างนั้นอ่ะ
เอาปากเปิดแบบฝรั่งไม่รู้เหรอ
อ๋อเหรอไม่เอาเพลงนี้
เออ ไม่เอา
งั้นเอาเพลงใหม่
เอาแบบที่เข้ากับ
เข้ากับหนูเลย
เออ
อ่ะพร้อมนะ
ได้
พี่พบมาจุฬาใครถึงค่าดับชีวีสวรรค์ตรวจดูบัญชีคนทำดีให้ไปสวรรค์คนทำชั่วสวรรค์ว่ายังไง
ฮ่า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 มารับไอ้เหี้ยนี่ไปไหน ไป
รับพี่ทำไมอ่ะ
มาจุฬามารับกูไง
อ้าวเอาเดี๋ยวเกี่ยวก่อนแต่เมื่อกี้เขาร้องมาแล้วพี่ไม่อยากร้องเหมือนเขา
เออ
เราโชว์ดีกว่าพี่ลำเป็น
น้องจบนาฏศิลป์มานะคะพี่ขาใช่ค่ะ
จริงเหรอ พี่เนี่ย7 ปีเต็มอยู่ในกร
กรมอะไรคะ
มราชทัณฑ์
แอะ
เดี๋ยวเราเกี่ยวน้องเคยดูเกี่ยวไอ้นี่ไหม
เพลงอะไรคะ
ขอบคุณสำหรับน้ำเป๊ปซี่ที่
ปะ ใช่หรือเปล่า
ใช่เห็นไหมกูบอกแล้ว
แหม
อ๋อ กูบอกว่าอยากได้ปีกเหมือนพี่นุ
เออ
เนี่ยได้ปีกไก่มาเป็นไงล่ะ
อยากได้ปีก เดี๋ยวจัดให้
คนชอบกูแต่ละคน ครับ อ๋อขอบคุณมากครับ
เอาไว้ถ่ายรูปด้วย
ให้ไก่ถ่ายรูปด้วย พี่ฝากแชร์ลงกลุ่มคนตาบอดให้ด้วยนะ ให้เขาดูขอบคุณมากครับ ไม่หลับไม่นอนตี 3ยังไลฟ์สดนินทาลิเกอยู่ เอา
สรรหาจริงๆพี่
แล้วลำเลยดีกว่า ลำเขาเรียกว่าลำหนุมานจับนาง เบญจกาย
ได้ค่ะ
หนูลำได้ไหม
ได้ค่ะโอ้โห
ละนาดเชิดขอเสียงปรบมือหน่อยครับ
โอ้โห
หาชมกันได้ยากค่ะดาวตลกที่มีฝีไม้ลายมือมีการไล่ลำอันอ่อนช้อยค่ะดูนะคะดูค่ะท่านผู้ชม
ชมบรรยากาศของตลกไปก่อนนะครับ
มันจะลำวันนี้เป็นวันสุดท้ายนะคะ
อันนี้ช่วงนี้ พระเอกนางเอกนั่งอยู่บนข้างบนแล้ว ดูตลกไปก่อน
อีฟ้า
อะไรอ่ะ
ที่พวกเราเลิกตี 3เหรอ
เอ้า
ที่เวทีตั้งกว้างมึงรำอะไรขนาดนั้นอะ
เป็นจักรก็ต้องเล่นตัวหน่อยไหมล่ะจะไปยืนเฉยได้ยังไงอะ
รูปร่างมึงไม่น่าเล่นตัวมันหมดเวลาเล่นตัวมานานแล้วเอางี้ต่อตัวเลย เดี๋ยวพี่เป็นฐานหนูขึ้นพี่ต่อตัวเหมือนที่
ได้
โขนเขาทำกันแล้วน่าเชิญไหม
ได้
ไม่ธรรมดาค่ะคู่นี้ไม่ธรรมดาดูการต่อตัวนะคะหาดูได้ยากค่ะท่านผู้ชม
โอ้โห เหี้ยเดี๋ยวขนตากูหายไปไหนข้างเนี่ย ขนตากูอยู่ไหน
เอาหัวเราะอะไรอ่ะ
หายเลยเดี๋ยวมานี่ดิ
ทำไม
เดี๋ยวขนตากูอยู่นี่เนี่ย หายกูว่าแล้ว
ไป
มึงคมขนาดกินไก่ขนตาไม่ได้เหรอ
คนขำ คนขำเพียบเลย
แล้วมันแปะตรงนั้นขนตากูกูมองไม่เหมือนขนตาเลย
ทำไมอ่ะ
กูหายงิ่งหมดเลยขนตากูเนี่ย เอาไหม
เอาใหม่
เอางี้มึงรำไม่เป็นใช่ไหม มึงเป็นหนุมานเดี๋ยวกูรำแทนเองเป็นหนุมาน
เป็นหันมา โอเคได้
แล้วน่าเชิด
ยังค่ะยังไม่จบยังไม่จบ
โอ้โห
ก่อนนะครับ ท่านผู้ชมผมต้องพากย์เสียงเข้าไปนะเพราะว่าไม่งั้นมันจะไปซ้ำ
มึงเชื่อยังกูบอกกูไม่ใช่อยากใส่เพชร
ทำไมอ่ะ
คนอื่นนะ
ที่หมายเป้าแตกหมดแล้วเนี่ย
ผมจะโดนคลิปซ้ำนะไม่เป็นต้นฉบับ
เวรกรรม
ไม่
ผมติดแดงหลายรอบแล้ว
เดี๋ยวคนเขาหาว่าแตกปลอมเขาไม่เห็นหรือเปล่า
จะให้ดูเหรอเฮ้ยแตกจริงครับเนี่ยแตกจริงครับ
ไอ้เต้า
อะไรวะ
ไอ้ชิบหาย
ฮะ
ถีบไม่เกรงใจพระกูเลย
ตลกโคตรขำเลย
แต่มีพระด้วยเหรอ
นี่ไง
มึงเอาไว้เหอะพระมึงยังต้องไหว้กูเลย พระมึงไม่ศักดิ์สิทธิ์หรอก
ไอ้เลวไอ้ระยำไอ้ต่ำชายชั่วชายสามาน ไอ้หาจิก
เฮียใครตดใส่กูเนี่ย เหม็น
เมื่อกี้เขาเล่นไปแล้ว
อ่ะ เข้าเรื่องเลย
ชีวิตของข้าพเจ้าเหมวัต เหมือนกับโชคดี ที่มีบุพเพสันนิวาส เยี่ยงสุรวดีมาเคียงคู่ ขอบคุณนะที่รักผู้ชายอย่างพี่ พี่ให้สัญญาพี่จะรักสุรวดีเพียงคนเดียว
สัญญาแล้ว สุรวดี ก็จะขอปฏิพักษ์ รักแต่พี่เพียงผู้เดียว ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น พี่จงเชื่อใจฉัน
อ่ะ ส่วนมองอะไรไม่เคยผัวเมียเขากินข้าวกันเหรอ
ตลกก็ฮาจังเลย
ไอ้ห่า
แล้วหกใส่ผมกูด้วย
ตลกให้
ไอ้หนู
หา
มึงแดกข้าวเหนียวทีก้อนนึงเลยเหรอ
คนหาตลกกันเลยตอนนี้
เฮียถ้าเกิดติดคอกูไม่ทุบนะ
ไหวค่ะ
อ๋อ
คอหนูลึก
เดี๋ยวค่อยไปกินข้างหลังกัน
แฮะ อ้าวทำอะไรเนี่ย
เขาถามอะไรอ่ะ
โอเคขอบคุณมาก เหมือนผัวเมียมานั่งจ่ายตลาดแล้วกินข้าวกันอะ
เอาไอ้ห่าในเรื่องเป็นผัวเมียก็ต้องกินด้วยกัน
แล้วนอกเรื่องเป็นกับเป็นไหม
เป็นแม่ลูกอะไร
ฮะ ถ้ามึงจะได้เมียแก่แล้วมึงอ่ะ
นี่อิสระกินให้หมดก่อนแล้วค่อยพูด
สุรวดี วันนี้เนี่ยเป็นวันที่เราต้องลากันไป สุรวดีจะกลับไปไหนนะ
สุรวดีน่ะถึงเวลาแล้วที่สุรวดีน่ะจะต้องกลับไปยังเมือง
ฮะ
เมืองอะไรอ่ะ
จ้ะ
เมืองไหนจ๊ะ
เมืองกาญเมืองกาญจ้ะ
อ๋อ ไปเมืองการ
เมืองกาญ
เป็นคนเมืองกาญเหรอ
จ้ะ ใช่จ้ะ
ก็เหมือนกันเลยวันนี้พี่เหมวัฒน์ก็จะลาสุรวดีกลับไปยังวัง
เฮ้ยเดี๋ยว
เออ
วังอะไรจ๊ะ
หวังมะนาวอะจ๊ะ
เพชรบุรีเพชรบุรี
คนเพชร
พี่เป็นคนเพชรหลี
อ๋อ
ก็ให้สัญญากันไว้ วันนี้วันหน้าเราจะกลับมาเจอกันใหม่จำคำสัญญาได้ไหมหากแม้นข้าพเจ้ากินไหน
สุรวดีกินที่นั่น
ถ้าข้าพเจ้านอนไหน
สุรวดีก็จะนอนที่นั่น
หากแม้นข้าพเจ้าตายที่ใด
สุรวดีคนนี้ ก็จะตายที่นั่นจ้ะ
จ๋าจ้า
พี่เติ้ลคะ
ว่าไงจ้าบี
ถ้าหากแม้นว่า สุรัตน์วเด้ง
ชื่ออะไรนะ
สุรัตน์วเด้ง
ชื่อโครงพี่เลย
ทำไมคะ
ที่ชื่อธรรมราช
นอนไหน
ที่นอนนั่น
สุรัตน์วเด้งกินไหน
ที่กินที่นั่น
ถ้าสุรัตน์วเด้งตายที่ไหน
แต่คนเดียวเหยเฮีย
เอ้า ไม่รักกันจริงอ่ะ
แต่พี่ตายตามไปไง แต่ไม่มีใครทำศพเธอ
หลงรักเธอเขาแล้ว น่ะไม่ยอดอย่ายี
หวานเจี๊ยบ
จะหวานไปไหนเนี่ย
จะเจอกัน สุขี จะรัก น้องพี่จริงนะ
ถ้าพี่ กิน ที่ไหน น้องจะกิน ที่นั่น
ดีจ้ะ
จะอยู่เคียงกัน ชิดไกล ถ้าพี่ ไปนอน ที่ไหน น้องจะไม่หาย เสน่หา
ถ้าตายที่ไหน เราจะตายด้วยกัน รุ่งฟ้ายืนยัน สัญญา
สัญญานะจ๊ะ
เจอกันนะ
พอแล้ว
อ๋อเหรอ
เจอกันนะ ไป
ถึงแม้มีจิตใจรักแค่ไหนสองคนก็แยกย้ายกันไปค่ะท่านผู้ชม
เอาไปแล้วฉากแรก
อะไรจะเกิดขึ้นติดตามมาตอนต่อไปค่ะ
อันนี้จบฉากแรกนะครับ ขอตัดฉากแรกไปก่อนนะครับ
ขอบคุณที่มีรางวัลน้ำใจให้กับ
เดี๋ยวค่อยไปดูฉากที่ 2 ต่อนะท่านผู้ชม
น้องเติ้ลโลออนด้วยนะคะ
อันนี้17 นาทีก็ยาวนะครับ เดี๋ยวโหลดยาก เดี๋ยวพบกันฉาก2นะครับท่านผู้ชม
ขอย้อนกลับ